สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็นอีก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อี พี นี้จะพามาชมในส่วนของแหลมจรวดนะครับใครที่ยังมองหาแหลมจรวดมือสองนะครับ ถูกๆนะครับตัวนี้ เป็นแบรนด์ของอบอ้อม นะครับแล้วก็จะเป็นนาโนวาอย่างละสองตัวนะครับมีเข้ามาอย่างละสองตัวเสียงดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกละสามร้อยห้าสิบบาทสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใครที่ยังมองหาแดกดอกแหลมจรวดนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ ปกติไว้เดิมๆนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดอกสิบห้านิ้วนะครับ ดอกสิบห้านิ้วนาโนวานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พี เอ นะครับ มีเข้ามาอย่างละสี่ดอกนะครับสำหรับตัวนี้อย่างละสี่ดอกดอกละสี่ร้อยบาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับดอกละสี่ร้อยบาทนะครับสนใจก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ สิบแปดนิ้วนะครับโซนนี้ โซนนี้จะเป็นสิบแปดนิ้ว พี อาร์ นะครับแล้วก็จะ Nexon นะครับแล้วก็จะเป็นสองสองสี่หนึ่ง ครับสองสองสี่หนึ่งมีอยู่สามดอกนะครับตัวพันวัตต์นะครับผม ในส่วนของ พี อาร์ นะครับ พี อาร์ จะดอกละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสภาพใหม่ๆนะครับตัวนี้ พี อาร์ โครงหล่อเป็นโครงของ Challenger นะครับ แล้วก็จะเป็นสองสองสี่หนึ่งนะครับสองสองสี่หนึ่งก็ ใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติน่าจะตัวนี้น่าจะซ่อมมาแล้วนะครับแต่ใช้งานปกติใครที่ยังมองหาดอกสองสองสี่หนึ่งนะครับราคาถูกๆโครงหล่อนะครับเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับดอก Nexon นะครับตัวนี้ดอก Nexon เป็นตัวรุ่น Impact นะครับ Impact สิบแปดนิ้วโครงหล่อก็มีอยู่สามดอกนะครับเลยอยู่สามดอก Challenger Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับมีอยู่หนึ่งดอกนะครับผมตัวนี้ ดูหน้าดอก ตัวนี้ก็ ซ่อมมาแล้วนะครับ ซ่อมมาแล้วแต่ใช้งานปกตินะครับผมใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็น ในส่วนของสินค้ามือหนึ่งนะครับสินค้ามือหนึ่งก็จะมีสิบห้านิ้วนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับเป็นสิบห้านิ้วโครงปั๊ม นะครับสำหรับตัวนี้ของแบรนด์ เอ็น พี อี นะครับพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนู เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับส่วนนี้จะเป็นสินค้ามือหนึ่งพริกขี้หนูดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นดอก แบรนด์ของคาเรนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวสิบสองนิ้วนะครับผมดอกฟรีนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับฟรีดอกฟรีใครที่สนใจดอกฟรีแวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้จะเป็นดอกสิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับ สิบแปดนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กสองชั้นนะครับดอกละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น ปากแหลมนะครับตัวนี้ปากแหลมมีเยอะนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับตัวนี้สินค้ามือหนึ่งนะครับ สนใจก็ inbox โทรสอบถามมาได้นะครับใครที่ยังมาหาตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นปากไล่เล่นะครับ เป็นปากไล่เล่ตัวนี้จะเป็น อ่า รู หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ มีทั้งตัวปากเดี่ยวแล้วก็ตูดตูดคู่นะครับ ไดคู่นะครับตัวนี้จะรองรับในส่วนของห้าหนึ่งศูนย์นะครับดอกละ ปากละ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาททุกตัวนะครับทุกดอกนะครับทุก ทุกปากนะครับขออภัยนะครับตัวนี้ทุกปากใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผม หลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ใช่เป็นขาตั้งไม้ตัวยาวนะครับมาแล้วนะครับตัวนี้หกร้อยบาทนะครับแล้วจะเป็นขาตั้งมอนิเตอร์นะครับขาตั้งตู้ อ่า พี เอส นะครับตัวนี้ ของ Compact นะครับเป็นแบรนด์ของ Compact แปดร้อยบาทนะครับแล้วจะเป็นของ ทาด้านะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไฟหลักนะครับผม ไฟหลักโคมละเจ็ดสิบบาท แล้วก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟก็ยังอยู่นะครับของ อ่า จูปิเตอร์นะครับเครื่องปั่นไฟของจูปิเตอร์นะครับตัวนี้ อันนี้ตัวนี้เราขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับใช้งานปกตินะครับใครที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟเล็กนะครับเอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นงาน เกษตรนะครับงานชาร์จโดรนงานรีสอร์ทนะครับลงแพนะครับตัวนี้ เป็นตัว ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ห้าพัน ห้าร้อย วัตต์นะครับสำหรับ power output ของเขานะครับตัวนี้จะรองรับในส่วนของน้ำมันได้ถึง สิบหก ลิตรนะครับ ทำงานต่อเนื่องได้ เจ็ดจุดสาม ชั่วโมงนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมนะครับสำหรับตัวน้ำหนักนะครับผมใครที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟสภาพสวยๆนะครับ ไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็น rack นะครับ rack compact compact ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับ rack compact rack ไฟ beam ก็มีนะครับตัวนี้ beam สองสามศูนย์นะครับ สามสองศูนย์แล้วก็สามสี่ศูนย์ได้นะครับเป็นคู่หนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ rack ไม้นะครับถังเก็บสายไฟนะครับใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตู้ พี เอส นะครับ พี เอส สิบสอง นิ้ว พี เอส สิบห้า นิ้วมี มีเยอะนะครับสำหรับโซนนี้นะครับจะเป็นโซนของตู้ พี เอส แล้วก็ตู้หนึ่งคูณหนึ่งนะครับส่วนโซนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นตู้ sub bass นะครับจะเป็น sub bass ใครที่สนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้นะครับผมโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับสำหรับ ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ย้ายออกมาข้างนอกแล้วนะครับย้ายออกมาโกดังนอกนะครับสำหรับท่านไหนที่ เคยผ่านไปผ่านมานะครับแวะเข้ามาฟังน้ำเสียงได้นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของโซน ตู้ sub bass บ้างนะครับ sub bass แล้วก็จะเป็น power amp นะครับ power amp ก็จะมี เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ สามพันหกร้อย นะครับยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหา เอฟ เอ รุ่น ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แรงๆเหมือนกันนะครับเป็นตัวรุ่นเก่านะครับเป็นตัวแจ็คโฟนนะครับ ดี เอช บี สามหกนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Yamaha นะครับตัวนี้จะเป็น Power Amp Yamaha อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับตัวนี้ ดูโซนนี้กันบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็น Power Amp หน้าคราวนะครับตัวนี้ หน้าขาวตัวนี้จะแอมประกอบนะครับ Microtech High Series นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Vortex สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครที่ยังมองหา สองพันสี่ นะครับเป็นตัว สองพันสี่ ใช้งานปกตินะครับ ข้างบนก็จะมี สนิมนิดหน่อยนะครับตัวนี้ตาม สภาพนะครับผมแต่ใช้งานปกติสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว Vortex สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับตู้เมเจอร์ก็ยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหาตู้เมเจอร์สามคูณสองเหลืออยู่สองใบ นะครับเหลืออยู่สองใบตัวนี้ ดอกเดิมๆนะครับ สภาพสวยนะครับสีเดิมๆเลยนะครับดูด้านบนนะครับ ไม่มีผุนะครับผมไม่มีผุไม่มีบวม ตู้พร้อมใช้งานนะครับใบละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมใบละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox โทรเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด และก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ